ทักษิณนี่มันแน่จริงว่ะเฮ้ย โอ้โหท่านผู้ชมฮะ มันส่งชัยเกษมเป็นนายก โอ้โหมันคิดได้ยังไงวะ แสดงว่าไอ้ทักษิณนี่มันก็ร้ายใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ มันถึงได้ส่งแคนดิเดตนายกตั้ง3คน นะฮะแสดงว่ามันรู้ล่วงหน้าว่าเอ้ย หมากที่1 step ที่1เป็นยังไงเดี๋ยวส่งเศรษฐาไปเว้ยเดี๋ยวลองให้เศรษฐาตั้งพิชิตหน่อยเว้ยถ้าไม่รอดไม่รอดก็เดี๋ยวตั้งชัยเกษมต่อเดี๋ยวถ้าชัยเกษมไม่รอดเอาสุดท้ายอุ๊งอิ๊งต่อ อย่างนี้ นะฮะ มันร้ายกาจจริงๆว่าไอ้ทักษิณเนี่ยมันไม่ยอมให้ อำนาจของมันเนี่ยนะฮะหลุดลอยไปเลย นะนี่เขาเรียกว่าอะไรประชุมสภาวันศุกร์นี้หรือเปล่านะ นะครับถ้าพ้นวันศุกร์ไปเนี่ย ก็แต่ว่าก็ยังไม่แน่นะครับก็ยังไม่แน่ว่าชัยเกษมจะได้เป็นนายกหรือเปล่า เพราะอะไรครับเพราะก็ต้องอยู่ที่พรรคร่วมรัฐบาลด้วย ว่าเขาจะอห่อหมกไปด้วยไหมนะฮะว่าภูมิใจไทยอนุทินตกลงเก้าอี้แบ่งเก้าอี้จัดสรรเก้าอี้ลงตัวไหมหรือว่าเอ้ยพี่ผมขอเก้าอี้เพิ่มได้ไหมล่ะถ้าใจเกษมเนี่ยผมขอเก้าอี้เพิ่มได้ไหมหรือว่านะพรรครวมไทยสร้างชาติก็อาจจะขอเก้าอี้เพิ่มนะ ได้พลังงานไปแล้วเดี๋ยวอาจจะขอเก้าอี้นั้นเก้าอี้นี้เพิ่ม ก็เป็นไปได้ท่านผู้ชม หรือว่าเอ๊ะตำแหน่งเดิมเก้าอี้เดิมโอเคแล้วเดี๋ยวโหวตให้เหมือนเดิมไม่มีปัญหาเราต้องจับมือกันแน่นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวไอ้พรรคส้มมันจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน โอ้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ขนาดนักวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าเศรษฐาเนี่ยรอดแน่ๆเพราะอะไรฮะ เพราะทักษิณไปไหว้ลุงตู่แล้วอย่างเงี้ย <laughs> คิดว่าการไหว้ลุงตู่แล้วจะทำให้เศรษฐารอด หนักกว่าเดิมเลยตอนนี้ <laughs> นะครับล่วงตับลงตับนะฮะ นะอุ๊งอิ๊งมาไหว้ลุงตู่ก็ใช่ว่าอุ๊งอิ๊งมันจะไอ้นี่นะครับ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม แม่ ไอ้ทักษิณมันวางเบี้ยไว้3เบี้ยนี่มันฉลาดจริงๆว่ะอันนี้ต้องยอมรับมันนะ นะครับแต่เดี๋ยวเห็นว่าวันที่19นี้ก็จะ ไอ้ทักษิณก็จะโดนคดี112อีกก็ไม่รู้จะออกหัวหรือออกก้อยนะ แต่งานนี้นะครับ ดิจิทัลวอลเล็ตก็ ถ้าคือเอาใครมามันก็ ดิจิทัลวอลเล็ตอะนะ มันก็คงจะทำเหมือนเดิมแหละถ้าเป็นฝั่งเพื่อไทยนะ ถ้าคือแต่ยกเว้นว่ามันจะไม่ใช่ฝั่งเพื่อไทยแล้วก็คงจะต้องเลิก นะครับก็เดี๋ยวก็อาจจะต้องมีการแบบว่าเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ นะเพราะมันก็ใช้ข้ออ้างที่อ๋อเปลี่ยนนายกใหม่ก็เดี๋ยวก็ต้องขอศึกษาก่อนครับ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะไอ้พวกที่กำลังรอเงินดิจิตอลอยู่ก็รอไปก่อน <laughs> นะนี่แหละครับสาวกเพื่อไทย เลือกลุงตู่ป่านนี้ก็ไม่ต้องมาวุ่นวายเลือกนายกมงนายกใหม่อะไรแล้วเห็นไหมท่านผู้ชม นะฮะเนี่ยถ้าลุงตู่อยู่นะ เลือกมาลุงตู่อยู่ต่อเนี่ยนะฮะโอ้ย สบายแล้วประเทศไทยป่านนี้นะไม่ต้องเปลี่ยนนายก นะครับในโต๊ะก็ตู่ลุงตู่ก็อยู่ต่ออีก2 ปีงานการต่างๆอะไรต่างๆก็เสร็จ นะฮะ เนี่ยครับประชาชนนะวุ่นวายไปเลือกพรรคเพื่อไทยนะ คนมันไม่ตาสว่างไงนะไปเลือกพรรคก้าวไกลก้าวไกลก็โดนยุบเห็นไหม ไปเลือกพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยก็เป็นไง โดนตัดสิทธิ์อีกโอ้ นะน่าเสียดายเนาะน่าเสียดายลุงตู่เนาะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ